สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
เห็นนักกินน้องมื้อนี้
อ่ามื้อนี้แกงคั่วหน่อไม้ดองค่ะ
แจกกัวน้องไม่ดอง
ค่ะใส่กะทิใส่ไก่
เฮ็ดจังใดล่ะมีหยังแน่นล่ะ
แกงคั่วหน่อไม้ดองใส่ไก่ อันนี้ พริกแกงไก่ไก่เป็นชิ้นนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นชิ้น
มีพริกแกงมีไก่
เกลือ
เกลือ
น้ำตาล
น้ำตาล
อัน
ตับ
ไม่ใช่เลือดไก่
เออเลือดไก่
ผักเออใบสะระแหน่ใบใบโหระพา
หัวละพา
หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดอง
หัวกะทิ
หัวกะทิ
หางกะทิ
หางกะทิ
อืม อันดับแรกลงไปก่อนเลยค่ะ
ตอน อ่าตอนนี้นี่ในหม้อมีหยัง
กะทิ นี่นี่หัวกะทิ
อ๋อเอาหัวกะทิใส่ก่อน
ให้ใจก่อนค่ะให้เดือดเลยค่ะ
อ่าครับ
แล้วก็นี่พริกแกง
พริกแกง
พริกแกงเผ็ดนะคะ
พริกแกงเผ็ด อันนี้เห็ดกินเห็ดขายครับ
เผ็ดขายน้ำกินน้ำนะคะ
โอ้ละครับ นี่ว่าใส่หม้อใหญ่เนาะ
ค่ะ ย่างหมอแม่ค่ะ
อืมเอาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
เริ่มเลยค่ะ
สนใจอยากสิเฮ็ด ไปค้าไปขาย
ไปกินเลย ไปกินเนี่ยขายก็ได้เลยค่ะ
ลองเปิดเบิ่ง คุณแม่ศิลปินมักม่วนเพิ่นว่ารับรอง
ความอร่อยค่ะ
ความอร่อย
อร่อยมากนะคะ แป๊บนึงค่ะ
สนใจก็เฮ็ดตามคุณแม่นี่ละ
ค่ะ
เฮ็ดแล้วเออมันแซ่บตัวนี้กด
เปรี้ยว
ไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
นี่คะแนนเลยด้วยค่ะ
อ่า กดกระดิ่งปุ๊บก็ไปกด
ไก่ค่ะตามด้วยไก่นะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะใส่ไก่เข้าไปเลยค่ะ
ใส่ไก่เข้าไป อ่า กดกระดิ่งปุ๊บมันก็เห็นครับว่าทั้งหมดก็กดทั้งหมดอีก นะครับเนาะ
เดี๋ยวติดตามอีแม่เลยเด้อจะได้จะได้
ใส่ไก่
ใส่ไก่นะคะ
ครับ
แล้วค่ะใส่ไก่ ใส่เกลือหน่อยนึงค่ะ
เอาเกลือใส่หน่อยนึง
ใส่เกลือหน่อยนึงนะคะ ตาม
โอ้ยหมอใหญ่ก็ใส่
ใส่หลายเกลือนะคะ
ตอนหนึ่งเนาะใส่หลายเติบ
ค่ะ ผัดไปค่ะผัดไปเรื่อยนะคะ
ครับ
อร่อยมากค่ะอร่อยมากนะคะ
อร่อยมาก วันนี้ฝนตกเนาะคุณแม่เนาะ
วันนี้ฝนตกเบิ้มือแล้วค่ะ
ฝนตกพายุเข้า
พายุเข่าเข้ามาพายุเข่าเด้อนี่ โอ้ยเนาะ
พายุเข้าฝนตก
เขาจะมือเนาะแม่จะขายของบ่น้องมันแรงนี่
คุณแม่ไปร้องเพลงว่าใด
บ่ไร
ไปม่วนไปเฮวเฮวว่าใด ไปใส่ว่าใดเฮ็ดกับข้าวขายดีกว่า เขาสิขายดีแล้วคุณแม่คนไปใส่มาใส่บ่ได้คนก็มาซื้อคือเก่าหั่นน่ะเนาะ
แม่แม่ แม่นี่เนาะ เข้าทางเจ้าของอะที่เราว่า
เอาคนขี้ขลาดนี่
แม่นบ่
แม่น
ฝนตกนี่ยังขยันนี่ล่ะ
เอ้ยสิขยันไปเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดให้เฮ็ดหน้า
ขยัน
อ่าก็ไปเรื่อยๆนะคุณแม่เนาะ
จ้าแม่นแม่นค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ อืมผักที่มันขึ้นมาเลยค่ะ แต่ต้องมาเบิ่งมาเบิ่งกับใจแอนโอ้ยพันมันจ่องเลยค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยหัวหางกะทิ
เฮ็ด หางกะทิ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลยนะคะ
ซื้อมาเท่าไหร่ใส่ให้หมด
ใส่ให้หมดเลย
<laughs> โอ้น้ำดีแท้ที่บ่ได้ใส่เลยคุณแม่เนาะ
บ่บ่ค่ะบ่ใส่ได้ค่ะน้ำ
บ่ได้ใส่น้ำเลยบ่
บ่ค่ะ อันนี้หางกะทิหน่อยนึงค่ะไปหัวหัวกะทิ
ใส่หางกะทิ หัว อ่า หัวกะทิ
แล้วตอนนี้เอาไว้หน่อยนึงไว้ใส่ตอน ตอนยกลง
อ๋อ มีเทคนิคมีขั้นตอนเนาะครับเนาะ
นั่ง แมนค่ะแมนแมนค่ะ
ขั้นตอน เทคนิคการทำการที่ใส่กันพร้อมกันเบิดเลยมันก็บ่
ไม่ได้
บ่เป็นตะกินอีกมันบ่
จาก หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองใส่ลงไป
ใส่ลงไปเลยนะคะ
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วปิดฝา
ปิดฝา รออีกสิบนาที
ประมาณ สิบนาทีนะครับเนาะ
โอเคค่ะ
ครับ สิบนาทีผ่านไปพี่น้อง
ตามด้วย
ตามด้วย เลือด
เลือดไก่
เลือดไก่
ลงไปเลยนะคะเลือดไก่
ใส่เลือดไก่เข้าไปนะครับเนาะ
ตามด้วย
ตามด้วย
หัวกะทิ
หัวกะทิที่ที่เหลือมาหั่นเนาะ
เดี๋ยวมาหั่นค่ะ
อ่า เหลือปุ๊บ
ปิด แก๊ส
ใส่ปั๊บ
ปิดแก๊สปั๊บ
ปิดแก๊สเลยมันสิแล้วหรอบัดนี้
แม่ค่ะโหระพาเก็บ
หัวละพาใส่ โอ้ ครับ
เห็นแล้วนะคะน่าทานมากเลยนะคะ
เป็นอันว่าเสร็จมันว่า
เด็ดค่ะ
อ๋อมันสุกแล้วเหรอ
น่าทานมากนะคะ
อู
อยากใกล้ๆให้ให้
้
เอฟ ซี ดูหน่อยค่ะ น่าทานมากค่ะ อืม
สุดยอดเลยครับ
อืม
มันจะกินกัน
กินให้เบิ่งกันเด้อ แซ่บบ่
<laughs>
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
อร่อยมันวะอ๋อครับครับ
อร่อยมาก ค่ะอร่อยมากเลยนะคะ
<laughs> เสร็จแล้วล่ะพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี เลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ